แข็งแรงเก่ง
สวยงาม
เล็บ
คือช่วงท่าของนางน้อยเนี่ยสวยงามนะฮะคือติดใจมากตั้งแต่ดูคนตำข้าวมานาง
โอ้เห็นบ่ครับน้องตั้มนี่ ความชำนาญครับสามารถตำลงไปแล้วให้สากมันหมุนอยู่ในโคกได้เลยเห็นบ่
ตะเทีย
บ่ธรรมดา เห็นบ่ครับสากสิหมุนเลยเห็นบ่นี่คือฝีมือขั้นเทพครับตำลงไปแล้วสากหมุนติวๆเลยเห็นบ่ สุดยอดเลยครับเห็นบ่ แข็งแรงแต่หน่อยนะเหตุงานเนี่ยแต่หน่อยเลย แบบบ่ธรรมดาครับน้องๆเห็นบ่
ตำข้าวอยู่
มีแต่ท่านผู้ชมหลายเลย
เอาเดี๋ยวแล้วลูกเด้อ เอา เทื่อหน้าผ่านมาระยะอย่าอายเด้อบาทนี่ได้อ อันนั้นเอาต่อเลยโอ้
ตำอีก 2-3 เทื่อกันแล้วละครับวิถีชีวิตของ น้องๆเขตชนบทเนาะ เขตผู้ดอยก็ว่าได้
นี่นะครับ ตำข้าวถูกนะครับ
ยามตำข้าวก็สิมีไก่ มาเฝ้าเลาะกินเศษข้าวที่มันหักมันเหี่ยไป ถ้าไผเลี้ยงหมูก็สิเก็บห้ำไว้ให้หมูเนาะ โอ้บรรยากาศ
สุดยอดเลย ติดใจนางนี้นางน้อยนี่นะ นะ บาทมันตึ้ม ตึ้ม มันเป็นจังหวะสะเทือนนะ
สะเทือน สะเทือนเรือนลั่น
ต้องแข็งแรงนะ
ตอนแรกที่ข้าวเปลือกบ่ทันได้เบิดนี่เพิ่นสิเอาทางแหลมตำ พอตำข้าวเปลือกใกล้สิเบิดแล้วสิเอาทางแบนลงพอ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ป้องกันข้าวแตก
ป้องกันข้าวแตกนี่หลายๆคนอาจจะงงว่าอันนี้นะครับเดี๋ยวลุงให้เบิ้งนะลูกลุงให้ลุงเบิ้ง อันนี้นะครับตอนแรกนี่ยังข้าวยังไม่นี่นะครับเขาจะใช้ทางนี้ กระเทาะเปลือกก่อนแม่นบ่ลูก ที่ยังไม่แตกแต่พอแตกแล้วนี่เขาจะใช้เนี่ยแบนๆอย่างนี้นะครับเป็นแบนเนี่ย ไอ้ลูกมึงนะลูก เพื่อป้องกัน ข้าวไม่ให้มันแตกนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะแหลมอันนี้จะ แบน เนาะ
ใช่
เป็นภูมิปัญญา อย่างหนึ่งนะ
ภูมิปัญญา
ข้าวไม่แตกนะครับ
ไม่แตก
<laughs> ไม่แตกไม่แตก
และรุ่นนี้นี่ถือว่าเซียนแล้ว
เสียละ
เซียนมากๆตำข้าวเก่งมาก
เก่งละ
ซอยงานพ่อแม่ได้
เอาแล้วลูกแล้ว มีผู้บ่าวหรือยังเนาะ ลูกเอาหยอกลูกเอาหยอกเด้อ เป็นสาวแล้ว14ก็เป็นสาวแล้วเนาะ
อันนี้คือครกรุ่นใหม่เด้อครับเนี่ยเด้อ เอาปูนเฮ็ดนี่คือรุ่นใหม่แล้วแบบพัฒนาขึ้นมานิดนึง
อันนั้นคือ
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ก็สิเป็น
โคกไม้
ครกใหม่นั่นนี่เลย
อันนี้คือโคกปูน
ครกปูน โอ้ แข็งแรงเก่ง
สวยงาม
เล็บ
คือท่วงท่าของนางน้อยเนี่ยสวยงามนะฮะคือติดใจมากตั้งแต่ดูคนตำข้าวมานางน้อยเนี่ย สวยงามมากๆเลยแบบท่วงท่าลง
ใช้มือเดียวยก
ใช้มือเดียวด้วยนะครับไม่ใช่สองมือ อีนางล่าซื้อยังกับบอสัตว์ดู ซื้อยังเกาะ
จง
เฮ้
ซื้อน้องจง
จง ชื่อจงนะครับ น้องจงนะครับ เด็กหญิงจง น่ารักด้วยหน้าตาน่าเอ็นดูนะหน้าตาน่ารักนะครับ
กำลังสิไปบ้านตานางครับแต่ว่า เพิ่นแปลงทาง กำลังแปลงทางพอดีเลยให้เราแปลงทางให้เนาะ ก็สั่นแล้วไปบ่ได้แท้ๆแล้วนี่เรากำลังแปลงทางให้แล้วก็กำลังใส่เฮาขามเนาะ โอ้ ทางเขตชนบทก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเห็นบ่นี่ เห็นบ่
เจอฝนมันก็ดินเกี่ยว
ดินมันเจือนเนาะ ไปได้เลยบ่นี่ น้องตำตอนแรกๆเนี่ยเนาะที่เอาเขามานี่มันเป็น เขาหูดเนาะเพิ่นก็สิเอา มาเก็บอยู่ในเฮือนในซ่านของไผของมันเนาะแล้วเพิ่นก็สิเอาทางแหลมตำก่อนเพราะว่าสิเอาทางแหลมตำเปลือกมันสิออกง่ายกว่าถ้าแม่นเอาทาง <coughs> แบนตำเปลือกมันสิบ่ค่อยออก แต่พอเปลือกมันออกเที่ยวนึงสองเที่ยวแล้วเพิ่นก็สิเอาทางแบนลงเพราะว่า มันเขามันจักสิบ่แตกเนาะเม็ดเขาจักสิบ่แตกเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับวิถีชีวิตของน้องๆครับ
เป็นจังหวะนะครับเนี่ย จังหวะ1 2คนละบาท2 บาท เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเด้ แข็งแรงได้เด็กน้อยบ้านเนี่ย
ทุกคนสิแถวนี่สิตำสังเกตได้เลยตั้งแต่เฮาเข้ามาสิตำมือเดียว
เพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้าเด้ตำมือเดียวเนาะ
ตำมือเดียวทั้งนั้นเลย เห็นบ่ สุดก่อนเฮามาเพิ่นนี่ป้อนข้าวน้องมั้งเนาะ
อืม
เอาเรามาอยู่นี่เราเป็นร้านไผนี่
ใช่ผู้ใด
นี่แหละนี่ได้บ่นี่
เออเด้อลูก
โอ้ นี่ครับ พ่อน้องพากันตำแล้วก็ สิพัดเขาแล้วบัดนี้ พัดเขาแล้วบัดนี้เนาะ มาอยู่พี่แล้ววะเฮ้ยฮะ มาอยู่น้ำพ่อวะ
อืม
ซื้อหยังเกาะอันนี้สุ
ยนต์
ยนต์โอ้ยนต์
อืม
โอ้ซื้อเครื่องบินเลยเนาะ
เครื่องบิน
ซื้อยนต์เลยซื้อเครื่องบินเลย โอ้ น้องสิพัดเขาได้ป่ะนี่ บรรยากาศวิถีชีวิตชนบทเนาะไฟฟ้าบ่มีเนาะ โอ้น้องสิพัดเขาแล้วป่ะนี่สิไปเบิ่งน้องพัดเขาแล้วป่ะนี่ บ่ได้พัดเขาไกลก็จะแตกขึ้นเลยนะ เห็นบ่ ซื้อยนต์ ซื้อเครื่องบินเนาะ น้องยนต์ น้องก็สิเอาตัวหนึ่งลงบัดนี้สิเอาตัวนี้ไปพัดบัดนี้ สิเอาตัวนี้ไปพัดต่อได้บัดนี้ นี่ครับ น้องยนต์กับ เขาจำชื่อบ่ได้
เงิน
น้องเงินเนาะ น้องยนต์กับน้องเงิน ซอยกันตำข้าว ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นสาวแสนสวยแล้วนี่ สาวแสนอ่อได้นี่สองคนนี่ ตำข้าวซอยพ่อซอยแม่ครับ เห็นบ่นี่ ยิ้มหวานได้ยนต์นี่เนาะ ยนต์ยิ้มหวาน เหมือนครับ เวลาตำข้าว น้องๆ ตำข้าวก็สิมีไก่มาถ่ากินเศษข้าวที่มันหักมันแตก ที่มันพงออกเนาะ ที่มันเหี่ยออกจากครกเนาะ อันนี้คือครกแบบดั้งเดิมครับ เพิ่นเป็นครกไม้เนาะ แต่แม่นเป็นครกที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่นี่สิเป็นครกปูนเนาะทุกคนเนาะ ครกปูนนี่สิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้นี่มันเป็นครกที่ยังแบบธรรมชาติอยู่นะ ยังเอาไม้เฮ็ดเอาเนาะ น้องสองคนนี่ตำนี่ โอ้ ขยันขันแข็งครับ บรรยากาศครับ เฮาแวะมาบ้านสะน้อยเนาะ มาเบิ่งน้องๆ ตำข้าวกันเนาะ แล้วก็สิออกไปทางบ้านตะนางเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับผม เห็นบ่ น้องๆ ตำข้าว
Meta kar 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 di nyon ayo.
โอ้ เห็นบ่ครับ น้องตำนี่ ความชำนาญครับ สามารถตำลงไปแล้วให้สากมันหมุนอยู่ในครกได้เลย เห็นบ่
ตะเทีย
บ่ธรรมดา เห็นบ่ครับ สากสิหมุนเลย เห็นบ่ นี่คือฝีมือขั้นเทพครับ ตำลงไปแล้วสากหมุนติ้วๆ เลย เห็นบ่
แล้วก็ตำต่อนะครับ ให้เงินนางน้อยหรอ มันบอก ให้แล้วมันบอก
แล้วก็สิเอาขนมให้ นี่นะครับ โอ้
เหมือน
เมื่อยแล้ววะ เคยล้าแล้ววะ ตำสองคนล้าแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> เวลาน้องตำนี่มันก็มีข้าวเหี่ยเล็กๆ น้อยๆ เนาะ น้องก็สิเอามือปัดข้าวเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่นี่ สุดยอดเลยครับ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ซอยพ่อซอยแม่ อันนี้พ่อแม่ไปไฮ่ไปสวนสองคนนี่ก็สามารถตำข้าวซอยพ่อซอยแม่ได้เนาะ สุกเนาะ นี่แหละครับเห็นบ่ เก่งอีหลีสองคนนี่ นี่แหละครับการเดินทางนะบ่จักว่าเราสิเจอหยังในระหว่างทางเนาะแต่ละอย่างเนาะเพราะมันเป็นเขตชนบทมันบ่แม่นทางหลักนะคือต้นไม้ล้มจังซี่นี่ มันก็ลำบากครับทุกคนครับก็ต้อง มาให้ได้นะคอยมา โอ้สุดยอดครับระหว่างการเดินทางนะนี่
โอ้ย มาขี่อายนะ
<laughs> โอ้ลูกน้อยสองคน เอ้ยครับเขาหู้ไปเลย โคกนี่โคกไม้นี่แบบ ยังดั้งเดิมอยู่เลย ถ้าบ่แม่นโคกไม้เนี่ยก็สิเป็นแบบโคกปูนเนาะ สากนี่จนเหลื่อมครับแสดงว่าเพิ่นตำทุกมื้อเลยนี่ สากนี่นี่ตำแล้วก็ใส่กระยาง โอ้บรรยากาศเนาะ อันนี้เขาเอิ้นบ้านนั้นก็เขาลืม บ้านยังอันนี้
บ้านละจัด
ละจัดต่อไปอีกบ้านหนึงบ้านนั้นก็
บ้านตะนาง
โอ้บ้านละจัดเนาะละจัดแล้วก็ตะนางเนาะ โอ้บรรยากาศครับแดดกำลังส่องแบบงามๆเลย บ้านละจัดเนาะ ที่เฮาผ่านมาน่ะคือบ้านสะน้อยเนาะทุกคนเนาะ นะ บ้านละจัดบ้านนี้เฮาเคยมา เฮาเคยผ่านเทื่อนึงแล้วได้บ้านนี่
เทวี
บ้านละจัดนี่เฮาเคยผ่านเทื่อนึงแล้ว บรรยากาศหมู่บ้านนี่บ้านนี่สิมี อันน้ำพากลางหมู่บ้านเลยได้มันจะเป็นคลองห้วยแล้วก็หนทางก็สิพากลางหมู่บ้านไปเลยนะบ้านละจัด บ้านละจัดเนาะ ต่อไปก็สิเป็นบ้านตะนางครับต่อไปนี่ โอ้ซักผ้าวะนี่น้องๆกำลังสิซักผ้าวะ ได้แถวนี้เพิ่นได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่แถวนี้มันบ่มีโรงเรียนเนาะ
อยู่พุ่นอยู่บางกอนโรงเรียน
อยู่บ้านเชียเกาะ
บางกอน
ใกล้บ่จากนี้ไป
ขึ้นภูนี่ จะเล็กน้อยบ่ขึ้นภูยาน
พักก่อนครับ แรงมากเลยบ้านเราจัก
นี่ภูนี่ขึ้นภูนี่
มันเป็นบาง
บ่ไกลแม่นบ่
กอง
เออบ่ไกลดอก
จักหลัก
หมู่บ้านนี้ไม่มีโรงเรียนนะเด็กจึงไม่ได้เรียน
สองลัก
โอ้
มันเล็กน้อยก็ยานขึ้นภู
สองหลักเนาะ
อืม
เป็นบ้านเล็กๆ10-20 หลัง
ขึ้นไปนี่มันไปบ้านหน้าบ่
เออ
เด็กจึงบางทีพูดภาษาลาวไม่ได้
บ้านนา
อื
ต้องผู้ใหญ่ที่ออก
ม น้องๆสาเหตุที่เฮาสื่อสารกับน้องๆบ่ได้นี่คือน้องๆนั่น บ่ได้เข้าโรงเรียนได้เพราะว่าโรงเรียนมันไกลเนาะ น้องๆก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนเห็นบ่ เพราะน้องๆบ่ได้เข้าโรงเรียนเฮาก็สื่อสารคำลาวนำกันกับเพิ่นบ่ได้เนาะ มันไกลคือว่าแหละเพื่อสิฮอดโรงเรียนก็ 2-3 โลเลยแต่ว่าถ้าขึ้นภูเขาไป2 โลจังสิเห็นโรงเรียนนะทุกคนนะ ถ้าเฮาออกไปทางนอกนี่ก็สิเป็นบ้านตะนางครับ นี่บ่จักลักก็สิฮอดบ้านตะนาง บรรยากาศนี่ซักผ้าซักแพรกับแค่แน่แต่มีอันสางโยกเนาะ ถ้าบ่มีสางโยกก็ใส่น้ำห้วยพาหมู่บ้านมาได้ทุกคน มาแต่ไฮ่แต่สวนบ่ซุมเจ้านะ บ่มาแต่ไฮ่ทางไฮ่เนาะ บ่มาแต่ทางไฮ่
ครับเดียวเลย
บรรยากาศครับ
บรรยากาศยามเย็นที่
ยามมื้อแลงเบิ่งเพิ่นตำข้าว
เซโปน ชาวลาวเพิ่นพากันตำข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง เพื่อที่จะนึ่งข้าวตอนแลงนะ เป็นวิถีชีวิตทุกมื้อ ของชาวลาวที่สะหวันนะเขตครับ ตำข้าวทั้งตำแล้วก็ทั้งเกลือไก่ไปในโตเลยพี่น้อง น้องสาวชื่อหยังน้อน้องสาว
มันสิเป็นห้วยพากลางหมู่บ้านเลยเห็นบ่ทุกคน บ้านนี่บ้านละจัดละจัดนี่ละจักเนี่ยแหละเนาะ เป็นห้วยกลางพาหมู่บ้านเลย สุดยอดครับลุยขามห้วยขามห้องอย่างเดียวเลยสุดนี่ โอ้ สุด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 เลยสุดยอดเลย สุดยอดครับสุดยอดลุยอย่างเดียวสู้อย่างเดียว